สวัสดีครับผมอาจารย์เฉลิมชนวราหลินนะครับ เด็กที่มาเรียน ในหลักสูตรนี้ สามารถที่จะแยกสายได้ นะครับโดยที่เรามีอยู่2ทางเลือกเมื่อขึ้นปี3นะครับก็คือว่าถ้าชอบทางบริหารชุมชน หรือถ้าชอบทาง ภาครัฐนะครับ ก็แยกสายไปเรียนการปกครองส่วนท้องถิ่นได้ แต่ถ้าหากว่าอยากเข้าสู่วงการธุรกิจ นะครับเราก็ เลือกไปเรียนในสาขาการบริหารงานบุคคล นะก็แปลว่าเด็กของเราเนี่ยจะไปได้2สาย สายที่เป็นการเมืองการปกครองและก็สายที่เป็นการบริหารงานบุคคล ก็ หลังจากที่เราปูพื้นฐานปี1ปี2แล้วก็สามารถจะเลือกเรียนใน2เส้นทางนี้ได้อันนี้คือจุดแข็ง เนื่องจากว่าเรา ยังสามารถที่จะปรับตัวไปเลือกวิชาเอกของเราได้ในปี3ปี4จริงๆในปรัชญาของมหาวิทยาลัยไฟเทอร์เราเนี่ยก็มุ่งเน้นคุณลักษณะของความเป็นผู้ประกอบการนะครับก็ จะเน้นให้เด็กของเราเนี่ยเข้าใจกระบวนการในการทำธุรกิจพัฒนาธุรกิจแล้วก็ดูแลธุรกิจ โดยเฉพาะเราสามารถจะปูพื้นงั้นถ้าฟังดูมันขัดเอ๊ะถ้าเราเรียนสายการเมืองการปกครองหรือเราเรียนสายบริหารงานบุคคลเนี่ยมันจะไปสัมพันธ์กับทางด้านความเป็นผู้ประกอบการได้อย่างไรใช่ไหม อันเนี้ยสำคัญมากเพราะว่าถ้าโดยหลักการแล้วเนี่ย คุณลักษณะของความเป็นผู้ประกอบการที่เขาเชื่อกันมันจะมีอยู่ประมาณ10ตัว10คุณลักษณะซึ่งตัวนี้เป็นสำคัญของเราเลยในหลักสูตรที่เราบูรณาการคุณลักษณะ10ประการนี้เข้าไปสู่ตัวบัณฑิต ทุกสาขาไม่ได้เฉพาะแต่ บริหารรัฐกิจหรือว่ารัฐประศาสนศาสตร์เราเท่านั้นนะ ก็ยัง ได้ นำไปใช้กับทุกสาขาวิชาเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าอันนี้เป็นจุดเด่นไม่เป็นจุดเด่นเลยครับ เด็กๆเรานี่พื้นฐานจะได้เรียนบริหารธุรกิจเพื่อจะได้รู้จักหลักการบริหารและจัดการ เพื่อสามารถนำไปปรับใช้ได้ทุกอย่าง ก็ขอให้ชอบทำกิจกรรมชอบคน ชอบ ถ้าคนชอบไปทางธุรกิจก็ชอบในเรื่องของคน เนาะถ้าเรียนไปทางสาย บริหารคนบริหารก็มีตั้งแต่การคัดเลือกดูแลแล้วก็ รักษาอะไรเงี้ยนะก็มีกระบวนการของเขาไป ในส่วนของที่ถ้าชอบทางด้าน บริหารงานภาครัฐ เนาะบริหารการเมืองการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย ก็ขอให้เป็นคนชอบพูด กล้าแสดงออกชอบคนหมู่มากชอบอยู่กับคน ชอบที่จะไปตลาดนี้ก็ได้ชอบคุยกับแม่ค้าอะไรอย่างนี้นะเพราะโดยปกติแล้วน้องๆที่จบมัธยมศึกษาตอนปลายเนี่ยทุกๆคนเนี่ย ก็มีศักยภาพในเบื้องต้นทั้งหมดละตอนนี้เหลือแต่ตัวน้องเองที่จะเข้ามาเรียนในหลักสูตรนี้เองว่า ชอบไปในทางไหน ถ้าชอบในทางนี้ใช่เลยครับ เราปูพื้นฐานให้เกือบทุกอย่างโดยเฉพาะ เรื่องการสื่อสารและการใช้เทคโนโลยีเนี่ยเราถือว่าฟาร์อีสเทอร์นเราเนี่ยมุ่งเน้นเลย ผมเชื่อว่าในอีกหลายปีเลยครับ5 ปี 10 ปีข้างหน้าเนี่ยการปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าการบริหารงานบุคคลเนี่ยยังเป็นที่ต้องการของตลาด อยู่เสมอ ก็ฝากน้องๆที่ชอบงานด้านการบริหารงานบุคคลแล้วก็งาน การเมืองการปกครองเนี่ยนะครับ ถ้าสนใจ สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์คณะบริหารรัฐกิจเราเนี่ย มีความยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเลย ไม่ต้องกลัวไม่ต้อง เกรงขอให้ มีใจ นะมีใจมารับรองเราส่งขึ้นเวทีประกวดได้ทุกคนครับ